สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในช่วงวันหยุดยาวนะครับของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่เนี่ยครับ ตรงกับวันจันทร์ที่สองมกราคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์มานะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองหรือว่ายังไม่ชัวร์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official ครับมาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ การสอบถามลัคนาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อาจารย์ก็จะตอบกลับนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าอาจารย์มีเวลาณช่วงเวลานั้นที่คุณถามมาพอดีอาจารย์ก็จะตอบทันทีนะครับ ก็ รีบนะครับ แอดเข้ามานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับท่านที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง สี่ ข้อนะครับ หนึ่ง ชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งครบถ้วนแล้วรอนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกรอแป๊บหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะรอนานหน่อย บางคนจะรอแป๊บเดียวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ยังไงการันตีได้ว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่ๆนะครับ หลังจากที่อาจารย์ผูกดวงวางลัคนาเสร็จก็จะแจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ได้เลยนะครับ ก็ช่องทางนี้เองนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อยๆ สองเดือนนะครับ แต่ณเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าประมาณ ห้า เดือนแล้วนะครับ สำหรับการพยากรณ์ของเดือนมิถุนายนนะ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สอง มกราคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และถ้าท่านใดติดตามอาจารย์มาสักระยะแล้ว แล้วสนใจนะครับ ที่ จะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ รายละเอียดก็ตามด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ ท่านใดที่เคยดูดวงกับทางอาจารย์แล้ว แล้วจะกลับมาดูซ้ำนะครับ ก็ไม่ต้องแจ้งรายละเอียดนะครับ ให้แจ้งแค่ชื่อกับนามสกุลนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะแจ้งชื่อกับชื่อเล่นเอาไว้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็แจ้งแค่นี้นะครับ แล้วก็ ทำการนะครับ ชำระค่าใช้จ่ายนะครับ ในการดูดวงนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเปิดงานกันนะครับ อาจารย์ก็ขอให้แต่ละท่านนะครับ มีกำลังใจนะครับ มีพลังนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ พร้อมที่จะกลับไปทำงานแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามทางช่องทางของอาจารย์นะครับว่าลัคนาราศีไหนดีไม่ดีมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอย่างไรหรือต้องระวังอะไรหรือต้องเตรียมพร้อมรับสิ่งดีเข้ามาอะไรนะครับก็สามารถเช็ครายละเอียดเป็นเดือนๆไปได้เลยนะครับและสำหรับในส่วนของคลิปของเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยพร้อมกันเลยนะครับทั้งสิบสองราศีนะครับเพราะมีคน direct message มาหาอาจารย์เยอะมากนะครับถามว่าทำไมต้องปล่อย ลัคนาราศีเมษก่อนเพื่อนตลอดเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะปรับเปลี่ยนนะครับตามความต้องการหรือว่าตามสะดวกนะครับของแต่ละท่านนะครับเพื่อให้ได้รับชมกันพร้อมกันนะครับ ก็สำหรับเดือนมิถุนายนนะครับการพยากรณ์ของเดือนมิถุนายนอาจารย์ก็จะปล่อยพร้อมกันทั้งหมดสิบสองราศีเลยนะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เราพบกัมมะนะครับก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพอรินะครับในช่วงสิบพฤษภาคมจนถึงยี่สิบเก้ามิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนครับกัมมะอริมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับในช่วงเวลานี้มีอุปสรรคก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น เรารู้แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับคุณได้มีโอกาสมานะครับติดตามหรือได้เข้ามาฟังนะครับคลิปการพยากรณ์นะครับในช่องของอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับคุณก็จะได้รู้ก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่เดือนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการนะครับตรงกับวันพุธที่สี่มกราคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแต่อาจารย์จะอัพคลิปนี้ขึ้นไปในช่วงวันที่สิบหกมกราคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณมีเวลาในการเตรียมความพร้อมอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่เดือนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าการงานมันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหามีอุปสรรคในช่วงเวลานั้นก็จริงนะครับแต่อย่างน้อยเราได้รู้ก่อนนะครับเราจะได้เตรียมระมัดระวังนะครับทำงานนะครับเช็คแล้วก็ดูให้รอบคอบนะครับอย่างน้อยก็ถือว่าถ้ามีอุปสรรคเกิดขึ้นหรือถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมันก็ผ่านไปได้ไม่ยากนะครับก็ถือว่าเราได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนล่วงหน้าอันนี้ชัดเจนนะครับ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่มีปัญหาก็จริงมีอุปสรรคก็จริงและการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับดาวที่เรือนภพกดุมภะก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรนะครับเข้าสู่ภพสัตชะนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนนะครับในช่วง ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับไปจนถึงยี่สิบเก้าเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ก็มีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายค่อนข้างชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการพบปะสังสรรค์เกี่ยวกับอาจจะมีงานเลี้ยงบ้างในช่วงเวลานี้นะครับหรืออาจจะมี สิ่งบางอย่างที่จะต้องไปสร้าง connection นะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่อย่างน้อยเราได้รู้แบบนี้แล้วจะได้บริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับให้ทำแล้วก็หรือว่าจ่ายไปแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่มีปัญหาอุปสรรคในช่วงเดือนมิถุนายนก็จริง การเงินมีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายก็ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็จะจ่ายไปในเรื่องไหนมากกว่ากัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาใครชะตามันนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าท่านใดอยากทราบนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official ครับมหาอาจารย์ที่ เอส ไอ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาว่ากันเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์โคจรนะครับ อยู่ในเรือนภพพันธุอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนในช่วงตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึง สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะในช่วง สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบหก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าจะมองว่าในมุมนี้ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีไหม อาจารย์มองว่ามันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะ ไม่ได้เสียอะไร เพียงแต่ว่าภาพรวมภาพกว้างภาพใหญ่เนี่ยถือว่าก็ยังมีมุมมีเกณฑ์ที่ยังมีอุปสรรคมีปัญหาค่อนข้างชัดเจนนะครับ หนึ่งในนั้นก็คืออย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าปีนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง สี่ ดวงนะครับ แล้วก็การพยากรณ์ในเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวใหญ่ก็ได้ยกย้ายไปแล้วถึง สาม ดวงนะครับ หนึ่งในนั้นคือดาวเสาร์นะครับ ที่โคจรยกย้ายมาแล้วมากุมลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ซึ่งนะครับตามหลักโหราศาสตร์นะครับ ตามครูบาอาจารย์ว่าว่าเสาร์ทับลัคทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีนะครับ มันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาด้วยชัดเจนนะครับ แล้วก็มีมุมมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าอาจจะมีตัวช่วยด้วยนะครับ มีปัญหาเกิดขึ้นก็จริงแต่ก็ผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ เพราะดาวเสาร์ที่โคจรมาทับลัคนาราศีกุมเนี่ยได้คู่มิตรใหญ่กับเจ้าเรือนนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ให้เรารู้ไว้แบบนี้ว่าโอเค ช่วงเวลานี้มันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาแบบนี้นะ จะมีปัญหามากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมอันนี้ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันจะเกิดปัญหาแบบนี้ทุกคนกับชาวลัคนาราศีกุมไม่ใช่นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ ให้แค่รู้ว่ามันมีเกณฑ์มีปัญหาแบบนี้นะ แต่มันจะมีปัญหามากน้อยอย่างไรขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอันนี้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอาจารย์ก็ถือว่าก็ยังถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับดีกว่าก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าย้อนหลังกลับไปประมาณสักช่วง สอง ปีก็จะไม่ค่อยดี เพราะดาวประจำตัวนะครับ โคจรอยู่ในมุมที่เสื่อมนะครับของพื้นดวงชะตานะครับ แต่ตอนนี้นะครับดาวประจำตัวก็ยังอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนะครับ เป็นทีวีโชคนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ อันนี้อาจารย์ดูในภาพรวมนะครับ ภาพกว้างนะครับ ในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุนะ ช่วงเวลานี้ก็ยังถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ พยายามโฟกัสในสิ่งที่จำเป็นในช่วงเวลานี้นะครับ อุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นก็จริงนะครับ ที่สำคัญตั้งสติให้ดีนะครับ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะครับ ไต่ตองให้รอบคอบในช่วงเวลานี้นะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ชาวลัคนาราศีกุมเมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ คงเตรียมความพร้อมบริหารจัดการชีวิตตัวเองให้ดีนะครับ เพราะเรารู้แล้วมันมีมุมมีเกณฑ์มีปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วจะมากจะน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับ แต่อย่างน้อยที่สำคัญนะครับ คุณรู้ก่อนล่วงหน้านะครับ ต่อให้ปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ใหญ่อาจจะเป็นเล็กก็ได้ หรืออาจจะเล็กอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้น แต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เพียงแต่ว่า เราก็ต้องไม่ประมาทนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ ไม่ต้องตกใจ เรารู้ว่าอะไรจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเรา เราก็ ตรวจสอบให้ดีนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนโชคดีนะครับ ลุยให้เต็มที่นะครับ มีอุปสรรคมีปัญหาก็จริง คิดพิจารณาด้วยสตินะครับ อยู่กับปัจจุบันนะครับ แล้วก็เดินหน้านะครับ ลุยให้เต็มที่ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ